ทำการ test ของก่อนส่งให้ลูกค้าทุกครั้งนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้เป็นกล่องควบคุมรอบเดินเบา เกียวโต้นะครับของToyota Corona 3S นะครับ 3sfe นะครับผม โอเค เดี๋ยวจะมา test กันเลยนะครับ ดูที่หลอดนะครับ มีฟิวส์ให้เรียบร้อยนะครับ กันกล่องช็อต ในกรณีที่ไปต่ออะไรมาที่ลัดวงจรนะครับ โอเค อันนี้คือผ่านเรียบร้อยนะครับ ใช้งานปกติครับผม